Yeah!
สวัสดีครับผมกลับมาอยู่กับช่อง 224 koihouse นะครับ หายไปนานนะครับผม ขออนุญาตมาอัพคลิปเล่นๆกันช่องร้างไว้หน่อยนะฮะ ก็สืบเนื่องมาจากว่าในบ่อกองที่บ้านนะฮะ ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ปลาในบ่อนี่มันไล่กันแทบทุกอาทิตย์ มาเปิดบ่อกองดูโอ้โห ลูกปลาเป็นร้อย ชื่อคลิปอาจจะตั้งโอเวอร์ไปนิดนึงนะฮะว่าปลาคาร์ฟพันธุ์หายาก ก็คือหายากนะฮะ เพราะว่าตักยากเหลือเกิน จริงๆถ้านักเลี้ยงเขาก็จะรู้จักกันอยู่แล้วสายพันธุ์นี้ เรียกว่าคุมงริวนะฮะ ก็จะเป็น ปลาดอยเนาะ ปลาไม่มีเกล็ด ผิวขาวแล้วก็ลวดลายดำอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยนะครับ แบบนี้แหละ คุมงริว อันนี้ก็ปลาที่บ้านนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเนี่ย เผลอๆไอ้3ตัวนี้อาจจะเป็นพ่อแม่ของไอ้พวกในบ่อกองด้วยหรือเปล่า ไอ้พวกคุมงที่เจอในบ่อกองอะเนาะ ไอ้พวกนี้ก็เป็นผู้ต้องสงสัยนะฮะ แต่ก็ไม่รู้หรอกว่าตัวไหนไล่อะไรยังไง คืออย่างน้อยมันต้องมีไม่พ่อก็แม่เป็นคุมง1ตัวแน่ๆ เพราะว่ามันออกลูกมาเป็นคุมงใช่ปะล่ะ แล้วก็ใครจำตัวนี้ได้บ้างฮะ ไอ้อ้วนตัวนี้นะฮะ คือตัวที่เราไปซื้อกันมาใน EP 5 นะฮะ ตอนนั้นเนี่ยมันยังเป็นคุมงที่เป็นผิวคุมงอยู่ใช่ปะ ปัจจุบันสังเกตเทียบกับไอ้2ตัวเล็กนะ คือไอ้ตัวใหญ่อะกลายเป็นปลาผิวเงาไปแล้ว ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร มันรู้สึกว่าจะมีชื่อเรียกนะ เนี่ยดูดิถ้าเทียบกับตัวเล็กอะคุมงเนี่ยมันจะต้องผิวไม่เงาเข้าใจปะ มันต้องเป็นผิวขาวแบบนี้เห็นปะ ไอ้ตัวใหญ่มันตอนแรกมันก็ผิวขาวแบบนี้นะ เลี้ยงไปเลี้ยงมากลายเป็นผิวเงาเฉยเลย อาจจะเป็นตั้งแต่แบบรุ่นพ่อแม่เขาปู่ย่าตายายอาจจะมีควายสายมาจากอะไรอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะ ไอ้2ตัวนี้ตัวเล็กก็เป็นปลาไทยแต่คุณภาพดำโคตรดี ก็ไอ้ตัว2ตัวเล็กนี่ซื้อมาตัวละ500บาทฮะ ไอ้ตัวใหญ่คุมงปลานอกซื้อมา 8,500 ไอ้ตัวนี้เกือบตาย 3 เดือนที่แล้วเป็นโรครูผมรักษาแทบตายเนี่ยหายหมดแล้ว คือรอดมาได้แบบเหลือเชื่อมากอ่ะ ผมว่าเช็คแผลเนี่ย อันนี้ก็ในบ่อกองนะฮะ จริงๆมันหลายพ่อหลายแม่มาก ไม่ใช่แค่ว่าพ่อแม่คุมงหรอก เพราะว่าลูกปลามันโอ้โหโคกุซันเก้มีหมด มีซูซุยด้วย มีลูกปลาซูซุยหลุดมาด้วย โคตรงงเลย เอาเป็นว่าผมว่านะมันไล่กันทั้งบ่อแหละ วันนั้นอะ เพราะลูกปลาโอ้โหประมาณ200อะ ถ้าตีจริงๆแล้วอะ ประมาณ200 ลอกดูปลาดิเนี่ย ลอกมานี่ก่อน ลอก ดูปลา
โอเค นี่นี่ นี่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  อันนี้เอาไหนดูปลาเนี่ยมีปลาไหม
ลอกดูปลาก่อนเร็ว มาดูปลา ไหนดูนี้มีตัวดูนี้มีตัวไหนนู่นอยู่นู่นนะ มาขึ้นมา ดูปลา เห็นป่ะน่ะเต็มเลยเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย เห็นป่ะครับ หืม พอตักขึ้นมาครับตักมาได้100กว่าตัวมันก็จะมีหลากหลายมากครับมีทั้งซันเก้นะ ซันเก้ธรรมดาซันเก้ดอยโคฮากุธรรมดาโคฮากุดอยคุมงริว โอ้โหเยอะมากปนมั่วไปหมดไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อเป็นแม่นะ ก็ตักขึ้นมาได้เท่านี้ แล้วก็จะมีบางส่วนเหลืออยู่บ่อกอง เยอะเหมือนกันตักไม่ได้ก็ปล่อยมันโตอยู่นั่นแหละ มาครับมาดูปัจจุบันกันฮะ ไอ้พวกที่อยู่ในบ่อกองนะฮะไอ้ที่ไม่ได้ตักขึ้นมา ผมก็นั่นแหละไม่ได้สนใจอะไรมาก ทุบอาหารให้บ้างไม่ให้บ้างแล้วมาเปิดดูเนี่ยโอ้โหบางตัวแม่งโตโคตรไวเลย บางตัวก็จิ๋วอยู่แล้วพอมาส่องเอ้ยเห็นเหมือนคุมงมีลายวิ่งซ้ายขวามาสวยเลยเว้ยแล้วก็แบบเฮ้ยตกใจ แต่โอ้โหตักยากมากต้องใช้ความพยายามมากมันชอบมุดลงไปอยู่ก้นบ่อไง แต่ว่าฮะเมื่อเราเห็นลายซ้ายขวาที่มันวิ่งมาแบบโดนใจขนาดนี้แล้วเราก็ต้องตักให้ได้นะถึงมันมุดแค่ไหนก็ตาม แต่สุดท้ายนี่ครับมาเรียบร้อยแล้วครับตักได้แล้วตักโคตรยากตักเป็นวัน เลยชื่อว่าพันธุ์หายากไงฮะ <laughs> แล้วดูครับโอ้โหคุ้มค่ากับการที่ว่าอุตส่าห์ตักขึ้นมาชมนะครับ ลวดลาย ดำนี่วิ่งมาขนาบข้างแล้วคุณภาพดำมาด้วยดูดิ แล้วก็ในตามันเป็นตาแดงด้วยนะไม่รู้พ่อซูซุยหรือเปล่าไม่รู้เลยนะดาวเพราะว่าซูซุยบ้านผมมันตาแดงไง แต่ก็อย่างว่านะฮะคุมงริวตอนนี้มันสวยต่อไปมันอาจจะเละก็ได้ลวดลายดำมันวิ่งไปวิ่งมาอันนี้ก็ไอพวกบ่อกองตัวอื่น เนี่ยฮะใช้ชีวิตกันอยู่ในเนี้ยนะฮะมันก็โตดีเหมือนกันนะ แล้วพอมาเห็นไอ้ตัวนี้นะก็เลยแบบเริ่มมีความคิดว่าแบบเอ้ยเพาะคุมงดีกว่าเพราะตัวเมียก็ท้องแก่64เซนตัวผู้คุณภาพดำอย่างดี50กว่าเซนก็น่าจะพอไหวเนาะ ไหนๆตักแล้วก็งมหาอีกสักตัวฮะ เจอมาอีกตัวหนึ่งครับ คุมงเหมือนกัน แต่ก็สู้ตัวแรกไม่ได้นะ แต่ว่าก็ลวดลายมันน่าลุ้นดี เดี๋ยวมาดูกันดำมันจะวิ่งยังไงตัวนี้ ตัวแรกหุ่นดีกว่า แล้วก็คุณภาพดำมันก็เห็นชัดกว่า แต่ว่าเดาอย่าเพิ่งไปการันตีนะครับเรื่องดำ เพราะว่าคุมงริวในวัยเด็กนี่ คุณไม่สามารถไป <laughs> คาดเดาอะไรกับมันได้ สุดท้ายนี้เช่นเคยนะฮะ ใครชอบช่องของเราก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วย หรือไปกดไลค์เพจ 224 Koi House ก็ได้ แล้วก็ใครอยากสั่งเสื้อก็ไปดูกันหน้าเพจได้เช่นเคยนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมครับ